สวัสดีครับผมอาจารย์นุบลเซอร์วิส1997นะครับห่างหายกันไปยาวนานมากๆเลยนะครับสำหรับการทำคลิปนะครับวันนี้มีโอกาสนะครับพาท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับมาพบกับ Toyota Revo นะครับคันนี้เป็นโมเดลปี 2018 นะครับกับชุดช่วงล่าง Nitro Charger Sport Full Set นะครับแล้วก็มาดูครับรถด้านหลังของผมเนี่ยนะครับผมทำอะไรไปบ้างนะครับใช้งบประมาณเท่าไหร่นะครับตามมาชมครับ
Better turn up, up, pull it on up till I can't even think no more. Get ready to go dumb, then go more dumb, then we can keep it lit, let's roll. I love to get to one. Let's.
ครับสำหรับด้านหน้านะครับผมเลือกที่จะใช้กันชนหน้า ARB Summit นะครับแล้วก็ประกอบด้วยไฟสปอตไลท์2ดวงนะครับเป็น AR21 SV2 นะครับก็คือติดทั้งตัว S และก็ตัว F นะครับเพื่อที่จะให้ลำแสงเนี่ยนะครับเป็นไปตามความต้องการของ การใช้รถนะครับแล้วก็จะมี winch ตัวนี้ผมเลือกใช้ winch ของ One นะครับผมตัวนี้เป็น VR Evo 12S นะครับก็คือ winch ขนาด 12,000 ปอนด์นั่นเองนะครับผมส่วนด้านล่างผมใส่ตัวหูลากซ้ายขวาเลยนะครับแล้วก็กันแข้งหรือว่า UVP นะครับเพื่อปกป้องด้านล่างเครื่องของ รถนะครับให้คุณสามารถที่จะลุยได้อย่างเต็มที่นะครับผมแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ผมเลือกเสาวิทยุนะครับขนาด 85 เซนติเมตรนะครับเพราะว่าคันนี้นะครับไม่มีเต็นท์หลังคาก็เลือกขนาดนี้ความสูงพอดีกับหลังคาพอดีเลยนะครับเป็นตัวของ All four wheel นะครับ
Them want to wind them ways. Tell them forward in a ace. But the bang bang embrace, yeah.
Early morning love, she get it good from she rise. But put it on so good I make she shake all she ties. Smile upon her face, me know she pleased with the size. Come in around for me, them gyal a roll out them eyes. Go down there, wine and go down there. Go down there.
ครับในส่วนของด้านข้างผมก็ใช้นะครับบันไดข้างไซส์เรียวตัวนี้คือใส่แบบ full set เลยนะครับยางผมเลือกใช้เป็นยาง BF Goodrich นะครับตัวนี้เป็น all terrain นะครับผมขนาดยาง 26570 R17 นะครับผมตัวนี้ ครับในส่วนของด้านบนหลังคานะครับตัวนี้ผมใช้ rack ขนาดความกว้าง1.15 เมตรก็ใส่ตัวไฟ slim light light bar ให้นะครับแล้วก็ใส่ตัว การ์ดเรียวนะครับตัวนี้เป็นทรงเทรดนะครับที่ใส่ครับโอเคครับเรามาดูด้านหลังครับผมด้านหลังก็ใส่กันชนตัวรอ ISTB นะครับหรือว่าตัวงานดิบๆเถื่อนๆที่ผมว่าใส่แล้วมันสวยนะครับสำหรับตัวโมเดลปี 2015-18 นะครับตัวนี้สามารถใส่ตัวนี้ได้นะครับไม่มี parking sensor นะครับตัวนี้ก็คือเราสามารถที่จะเลือกใช้ตัวรอ ISTB นี้ได้นะครับก็มีอีกเนี่ยนะครับหัวบอลนะครับไว้สำหรับการลากจูงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรือหรือว่าเกี่ยวตะขออะไรต่างๆก็ได้นะครับในส่วนของด้านหลังผมก็จะใส่เซตนี้เข้าไปนะครับโอเคครับสรุปนะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับรถคันนี้ที่ ติดตั้งไปนะครับใช้งบประมาณ 3-4 แสนนะครับผมต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนนะครับถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจนะครับอยากได้ทรงแบบนี้นะครับสามารถตรวจสอบโทรมาตรวจเช็คได้ว่าจัดเซตแบบประมาณนี้ใช้งบประมาณเท่าไหร่นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 062-201-5515 ผมอาจารย์นุบลเซอร์วิสยินดีรับสายทุกๆสายนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาแล้วนะครับผมสวัสดีครับ